แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยสมหวังกับความรักหลังๆมาผมก็เลยเลือกที่จะจิ้มนะครับแอปเหลืองเลื่อนไปเลื่อนมาไปเจออยู่คนหนึ่งครับผมซึ่งถูกใจผมมากเลยคือเขาแต่งตัวเป็นลักษณะคล้ายๆกับกางเกงมวยไทยแล้วก็หุ่นดีมากครับผิวสีเข้มหน้าไทยครับผมโอ้คือค่อนข้างจะถูกสเปคมาสักพักหนึ่งครับเห็นโปรไฟล์เขาขึ้นมาออนแล้วก็มีความเด้งมาว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับเชนช่อง G Label อีกแล้วนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับมีเรื่องราวสนๆนะครับมาฝากทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับแต่สําหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้เพราะว่าถ้ามีคลิปสนๆแบบนี้นะครับคุณจะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะก็ช่วงนี้ใช่ไหมครับเลือกตั้งกําลังจะใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่าที่ไทยอาจจะยังนะครับตัวผมอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือไปเลือกตั้งมาแล้วตั้งแต่2วันที่แล้วเขามีเปิดให้เรา นะครับลงทะเบียนออนไลน์แล้วก็เข้าไปเลือกตั้งในเมืองในตัวเมืองซิดนีย์ครับตอนนั้นก็ไปเจอคนไทยเยอะมากๆกครับก็ไม่คิดว่าแบบจะเห็นคนไทยเยอะขนาดนี้ปกติก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยที่นี่มีหลักหมื่นหลักแสนครับแต่ว่าพอมีการเลือกตั้งก็จะมีการรวมตัวเฉพาะคนไทยค่อนข้างเยอะมากครับไปก็ค่อนข้างเขินครับผมว่าไม่ค่อยได้เจอคนไทยเยอะขนาดนี้ นั่นแหละครับก็สำหรับใครที่ชอบพักไหนยังไงก็มีพักอยู่ในใจอยู่แล้วก็เลือกไปเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผมไม่เ้าก่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับและวันนี้เองก็เช่นเคยครับผมก็มีเรื่องราวจากคนทางบ้านนะครับเป็นประสบการณ์ความรักความสนของเขาครับส่งให้ผมเข้ามาได้อ่านนะครับซึ่ง เรื่องนี้ก็สนุกเช่นเดียวกันนะครับและเรื่องราวไงนั้นผมจะเล่าให้ฟังทัดจากนี้ไปครับแต่สําหรับใครที่ต้องการส่งเรื่องตัวเองนะครับมาให้ผมนํามาแชร์ให้คนอื่นได้ฟังก็สามารถส่งมาได้ที่อ e ีเมลแล้วก็ไอจที่ขึ้นให้ไหว้ด้านบนนี้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นยังไงนั้นก็ไปฟังกันเลยเนาะ ครับผมเรื่องจากวันนี้นะครับเป็นเรื่องจากคุณอาร์ตนะครับผมคุณอาร์ตได้ส่งเรื่องนี้นะครับเข้ามาให้ผมได้อ่านซึ่งผมก็แอบชอบเหมือนกันนะครับก็เลยแนะนํามาถ่ายทอดให้กับทุกๆคนได้ฟังในวันนี้ครับและในที่นี้เองผมก็จะแทนตัวผมนะครับเป็นคุณอาร์ตเลยจะได้ง่ายต่อการเล่านะเรื่องเป็นยังไงนั้นผมจะเริ่มเลยแล้วกัน ครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับตอนก็ต้องเรียกว่าผมอยู่ในอาการที่รีบเหี่ยวเฉาเล็บด้วยที่ผมโสดนะครับแล้วก็พอจีบอะไรกับใครมาก็แอวตลอดเลยต้องบอกว่าส่วนตัวผมเป็นคนกรุงเทพนะแล้วก็ผ่านการมีแฟนมาบ้างแต่ด้วยความที่ ไม่ค่อยสมหวังกับความรักหลังๆมาผมก็เลยเลือกที่จะจิ้มนะครับแอปเหลืองนะครับที่ขึ้นตนด้วยตัว G ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าคือแอปอะไรเกี่ยวกับชาวเราใช่ไหมคือพอที่ผมรู้สึกเหงาอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดแอปขึ้นมาเรื่อนๆดูว่าเอ้ยใครที่พอจะถูกสเปคถูกชะตากับเราอย่างเงี้ยก็จะจิ้มแล้วก็แอปถักเข้าไปหรือว่าหยอดเข้าไปอะไรเงี้ยครับและช่วงนั้นเองก็เช่นเคยครับก็ไปเจอคนคนหนึ่งที่ถูกชะตาเสร็จแล้วก็ คุยกันเกือบๆอาทิตย์หนึ่งครับก็คิดว่าเอ้ยอาจจะผ่านจาก คนคุยเป็นแฟนได้เลยนะคนนี้อะไรเงี้ยก็เลยนัดเจอกันครับพอนัดเจอเสร็จแน่นอนครับเราก็ตกลงด้วยการมีอะไรกันหลังจากนั้นครับพอวันถัดมาตื่นเช้ามาเขาก็เริ่มเฟดตัวหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วครับซึ่งมันก็ทําให้ผมรู้สึกเจ็บแล้วก็รู้สึกหดถู่อีกรอบหนึ่งว่าเอ้ยความรักแบบของเรานี้มันจะมีจริงหรือเปล่าแล้วเราจะเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยความที่มันเกิดขึ้นแบบซ้ำๆครับมันจนทําให้ผม เฉยชาแล้วก็ห่อเหี่ยวกับความรักแต่ในใจลึกก็แอบหวังนะว่าจะเจอใครสักคน นั่นแหละครับแต่ด้วยการงานผมที่ท่อนๆจะจาเจครับไปเช้ากับเย็นแล้วก็กลับมาที่ห้องอะไรอย่างงี้ครับจึงไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ไปเจอคนใหม่ๆแล้วก็ไปหาคู่หรือว่าหาคนที่ถูกใจได้ไง่ายครับดังนั้นผมก็เลยต้องเลื่อนดูแอปเหมือนเดิมครับเหมือนที่เคยๆทําดูทํมาอย่างนี้สักพักของผมคราวนี้เลื่อนไปเลื่อนมาไปเจออยู่คนหนึ่งครับผมซึ่งถูกใจผมมากเลยคือเขาแต่งตัวเป็นลักษณะคล้ายๆกับกางเกงมวยไทยแล้วก็หุ่นดีมากครับผิวสีเข้มหน้าไทยครับ ผมโอค,คือค่อนข้างจะถูกสเปกมาก,ก็เลยครับกดเข้าไปดูโปรไฟล์เขาสักพักหนึ่งครับเห็นโปรไฟล์เขาขึ้นวาออนแล้วก็มีความเด้งมาบอกว่าน่ารักจังเลยครับ <c oughs> ซึ่งตอนนั้นเองครับเป็นคนนี้แหละที่เขาส่งมาหาผมซึ่งผมเองกําลังแอบมองเขาอยู่แสดงว่าเราต้องสองคนนะครับมีใจที่ตรงกันหรือว่ากําลังแอบมองกันและกันอยู่นั่นเองผมก็คุยไปแล้วก็ทักทายไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาอะ่ะชื่อตันนะ แล้วก็รู้ทีหลังว่าเขาอายุ32ดังนั้นผมตอนนั้นอายุแค่27ก็เลยเรียกเขาว่าพี่ตันครับผมพี่ตันนะครับก็เลยได้ชวนผมออกไปนั่งดื่มว่าเออวันนี้ว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวคืนนี้ออกมาดื่มกันไหมอะไรเงี้ยจะว่าใจง่ายก็ได้ครับเพราะว่าผมถูกใจเขามากเลยแล้วตอนนั้นก็เงาๆอยู่ด้วยเลยตอบตกลงครับก็เลยนัดเจอกันแถวสีลมะครับและเย็นนั้นเองครับพอถึงเวลาก็จะนัดผมขออาบน้ําแต่งตัวแล้วก็นั่งแกรบไปับ,บไปถึงตรงแถวย่านนั้นเพราะถึงครับเดินไปถึงผับแล้้วเเดินขาไป สายตาผมก็กวาดมองว่าเอาพี่เขาคือคนไหนอะไรเงี้ยด้วยสายตาผมกับกวาดมองไปเจอโต๊ะตัวหนึ่งที่อยู่แถวตรงกลางแล้วทีนี้นหน้าตาที่มันคุ้นเคยเราที่เราเห็นในรูปครับก็เลยรู้ทันทีว่าต้องเป็นพี่ตาแน่แลับพี่เขาก็จ้องมาที่ผมตอนนั้นเห็นตอนแรกก็เรียกว่าเขินนะครับทาใจยังไม่ค่อยได้คือเราเจอกันครั้งแรกกับคนที่ถูกใจก็รู้สึกเขินๆ่อยน,นึงครับ แต่ด้วยความที่มารยาทก็ต้องเดินเข้าไปแล้วก็เข้าไปเป็นทักทายแล้วพี่เขาก็ให้ความทักทายแล้วก็อบอุ่นมากๆครับโชคดีหน่อยที่พี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะชวนคุยเก่งผมก็เลยแก้เขินตรงนี้ไปได้เยอะเลยครับเรานั่งดื่มกินกันแล้วก็คุยกันหลายชั่วโมงนะครับจนตกถึงกลางคืนน่าจะเกือบเกือบเที่ยงคืนครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันพอแหละกับการกินก็ชวนกันกลับบ้านครับระหว่างกลับบ้านก็ยังไม่ได้กลับหรอกครับก็เดินเข้าตามตอกตามซอยแล้วก็คุยกันไป จังหวะนั้นเองครับพี่เขาเข้ามาอบที่ไหลผมแล้วผมเองก็ทําตัวไม่ถูกก็ทําตัวเงียบๆไปคือเขาก็น่าจะจับอารมณ์ได้ครับว่าผมรู้สึกอะไรตอนนั้นเขาก็เลยจับหัวผมครับมาซบที่แถวช่วงคอเขาครับแล้วก็จุ๊บมาที่หัวผม เออตอน,น,นคือผมก็ไม่พูดอะไรแต่ในใจก็คือรู้สึกดีแล้วก็เขินมากๆระหว่างนั้นเองก็มีการได้จุบกันนิดหน่อยตอนนั้นนะครับผมคือตอนที่มันมีการจุบกันแล้วอารมณ์มันไปค่อนข้างจะแรงมากแต่ด้วยตรงนั้นมันก็เป็นซอยที่มันยังมีคนอยู่ครับถึงมันอาจจะแบบดูแบบเป็นซอยเล็กๆแต่มันก็มีคนนะักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาอยู่ตลอดดังนั้นก็เลยไม่กล้าทำอะไรเราก็เลยชวนกันไปที่ห้องต่อซึ่งตอนนั้นก็เป็นห้องผมเองครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่เขาครับยังอาศัยอยู่กับทางครอบครัวอยู่ครับผมยังไม่ได้แยกออกมาดังนั้นการที่จะไปที่ห้องเขามันก็เป็นเรื่องที่ยากดังนั้นก็ไปที่ห้องผมซึ่งเป็นคอนโดก็น่าจะง่ายกว่าใช่ไหมไปถึงคอนโดครับแน่นอนว่ามันก็ต้องเกิดเรื่องอย่างว่าแล้วตอนนั้นเองผมก็ยอมครับสมยอมเต็มที่เลยว่าชอบเขา ตอนนี้เองก็ปื้มปื้มกับพี่เขามากครับทั้งหุ่นทั้งสีผิวที่สําคัญอตรงนั้นเขาคือมันก็เป็นเรื่องที่ผมประทับใจมากซึ่งตง้องบอกว่ามันไม่ได้ผิดคาดกับสิ่งที่ผมคาดเอาไว้เลยผมนะครับอยู่กับพี่เขาทั้งคืนแล้วก็นอนกอดพี่เขาทั้งคืนตอนนั้นเหมือนให้ความรักให้ใจทั้งใจไปให้กับเขาเลยเป็นคนใจง่ายมากภายในคืนเดียว ในช่วงอาทิตย์สอาทิตย์แรกครับผมเราก็แวะเวียนมาหากันอยู่อย่างเงี้ยครับเวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ยังอยู่ด้วยกันครับเพราะว่าหลักๆเลยพี่เขาก็จะมาหาผมที่คอนโดใช่ไหมแล้ไม่อยู่ เื่องเนี่ยครับตอนกลางคืนที่เรากาลังนอนอยู่ด้วยกันแหละครับพี่เขาก็หลับไปมันได้ยินเสียงข้อความเด้งมาที่โทรศัพท์พี่เขาค่อนข้างบ่อยครับแล้วผมก็ได้แอบชำเลืองมองไปที่โทรศัพท์พี่เขานะว่าอยากรู้ว่าใครส่งมาตอนกลางคืนดึกๆแต่มันก็ดูไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าด้วยที่ iPhone นะครับเขาจะสแกนหน้าถึงจะรู้ว่าใครส่งมาแต่มันก็คาใจผมมากคืนหลังๆที่มาเจอกันอย่างเงี้ยมันก็ยังมีลักษณะเหมือนมีคนส่งมาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยอีกบ่อยๆแต่ทีเนี้ย ประเด็นวันนั้นก็คือว่าพี่เขาครับรู้สึกตัวแล้วก็เขาเลยลุกขึ้นไปเปิดดูข้อความซึ่งตอนนั้นผมยังไม่หลับแต่พี่เขาคิดว่าผมหลับผมก็เลยแกล้งทาเป็นหลับระหว่างที่พี่เขาแอบดูนะครับผมผมก็เลยได้จำเลืองครับสายตาไปมองว่าเขาคุยอะไรกับใครอยู่กลายว่าผมเห็นเป็นชื่อฝรั่งนะครับที่เขากําลังคุยอยู่แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษคุยกันซึ่งจับใจความว่าเหมือนคุยกันในทนํานองของชูสาวครับแต่ใช้ภาษาอังกฤษ ตอนนั้นในใจผมโกรธมากๆครับตื่นเช้ามาครับผมไม่รอช้าครับผมผมถามทันทีว่าตั้งแต่มานอนอยู่ด้วยกันหลายๆคืนนี้ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์เสียงข้อความพี่ตลอดเลยนะใครส่งมาหาเราผมก็ถามพี่ตันเองก็ตอบว่าไม่มีอะไรหรอกก็เพื่อนที่ร่วมงานนั่นแหละอะไรเงี้ยเออผมลืมบอกไปว่าพี่ตันเขาเป็นเทรนเนอร์มวยให้กับพวกชาวต่างชาติอะไรเงี้ยครับสำหรับชาวต่างชาติที่เขาสนใจอยากเรียนมวยไทยอย่างเงี้ยเขาก็จะติดต่อพี่เข้ามา ผมเองตอนนั้นก็ด้วยที่เราไม่มีหลักฐานผมก็เลยแต่บอกว่าจริงเลยเราเพื่อเลยจะเทคมากันตอนกลางคืนดึกๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยพี่เขาก็แถไปเรื่อยจนผมก็เลยต้องยอมยอมไปทั้งที่ในใจก็เริ่มรู้ครับผมและในคืนถัดมาพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกคราวนี้ผมไม่ให้พลาดครับพอจังหวะที่พี่เขาอ่านปุ๊บผมลุกขึ้นมาแล้วก็พูดตรงนั้นเลยทันทีว่านี่ไงคือหลักฐานมันอยู่ทนโทษมันจะเพื่อนได้ไงคุยกันแบบนี้เพื่อนหรอพี่เขาก็ตกใจครับ คิดว่าผมนอนไปแล้วแล้วก็ไม่รู้จะแก้ตัวไงแล้วเขาก็บอกว่าโวยวายรับว่าเออผมทําไมแบบไม่เคารพความเป็นส่วนตัวกันเลยทําไมมาแอบดูเขาไม่แอบฟังเขาอะไรเงี้ยเราทะเลาะกันหนักมากครับทะเลาะกันหนักมากๆจนพอถึงตอนเช้ามาพี่เขาก็เหมือนด่าผมว่าแบบคุยไม่รู้เรื่องกันแล้วนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ออกจากบ้านไปเลยจากวันนั้นไปครับผมเขาก็หายไปเลยผมเองต้องบอกว่าเศร้ามากก็ได้แต่นอนร้องไห้ครับผมเพราะว่าตอนนั้น คบกันมาสักระยะแล้วครับก็ให้ใจเขาเวลาก็คิดว่าเขาเป็นคนดีคนน่ารักอะไรเงี้ยพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกแย่มากผมนะครับก็รู้สึกเกลียดตัวเองว่าทําไมเราเป็นคนอ่อนแอได้สักขนาดนี้อะไรเงี้ยรักคนง่ายแล้วยังทําให้เขาหลอกได้ง่ายอีกผมกับพี่เขาครับห่างกันเป็นระยะเวลาสักพักไปเลยด้วยที่เขาอาจจะกลับไปหาแฟนเก่าที่เป็นฝรั่งคนนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาก็ตัดขาดผมไปเลย ผมก็ได้นั่งนอนเสียใจจนรู้สึกจิตใจผมเริ่มแข็งแรงขึ้นล้วันหนึ่งพี่เขาทักกลับมาว่าทําอะไรอยู่ผมให้ตอบครับเขาก็พยายามทักอย่างเงี้ยครับอยู่เรื่อยเรื่อย,เ,อยเป็นระยะเวลานานปุ่มๆค,คิดว่าเป็นเตือนได้คือเขาทักเกือบทุกวันทีก็หยอดมาแค่ข้อความเดียวบางทีก็สองข้อความจนวันหนึ่งผมแพ้ใจตัวเองก็เลยตอบกลับไปว่าอืมสบายดีอะไรเงี้ยคือเขาถามว่าสบายดีไหมผมก็บอกสบายดีแรกๆผมก็ตอบงั้นแหละแค่วันละข้อความอะไรเงี้ย แต่พอครั้งหนึ่งที่มันเคยได้ตอบอะ่ะมันก็จะตอบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมพี่เขาก็ใช้โอกาสนี้รู้ว่าผมน่าจะเริ่มใจอ่อนนัดเจอกันกินข้าวมันเคยครับผมคิดอยู่นานมากครับว่าจะกลับไปหาเขาอีกไหมเพราะว่าเขาเคยหลอกผมมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ด้วยความแพ้ใจตัวเองครับผมคือคอลึกๆก็ยังมีเขาอยู่ก็เลยยอมไปกินข้าวเขาระหว่างที่นั่งกินข้าวกันครับคุยกันไปเจอหน้าบีเขาใจผมนี่แทบจะให้อภัยเขาทั้งหมดเลย คืออาจจะแอกว่าเหมือนงอนแต่ที่จริงข้างในคือเหมือนให้อภัยเขาหมดแล้วคือเราน่าจะรักเขาครับและสุดท้ายครับแน่นอนในที่สุดก็แพ้ใจตัวเองครับพี่เขาขอกับติดสอยให้ตามมาที่ห้องเหมือนเดิมทําเป็นเหมือนไม่ยอมแต่สุดท้ายยอม <c oughs> แล้วก็เสียกลับไปให้เขาทุกอย่างกับเสียเอกลาทุกอย่างให้เขาเหมือนเดิมด้วยความโชคดีในความโชคร้ายครับพี่เขาก็กลับมาเป็นคนใหม่เป็นคนที่น่ารักกว่าเก่ากว่าที่เราเคยรู้จักมาแล้วผมกับพี่เขาครับก็อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้2ปีแล้วครับแล้วทุกวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันอยู่เหมือนได้ผมได้แฟนคนใหม่ในคาบคนเก่ามานะครับเป็นความโชคดีของผมซึ่งอนาคตจะเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ณวันนี้ผมกับพี่เขาปีตันนีก็มีความสุขดีรักษาความสุขกันไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผม นี่ครับเป็นเรื่องของคุณอาร์นะครับที่ส่งมาให้ผมได้ฟังซึ่งผมอ่านแล้วรู้สึกสนุกมากครับมีทั้งความแบบเหงาความเศร้าความสนแล้วก็ความเสียใจยสุดท้ายแฮปปี้เอนดิ้งครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะผมชอบอีกเรื่องนึงครับแล้วทุกคน คิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ข้างล่างครับผมจะเข้าไปอ่านในทุกคอมเมนต์เลยหรือว่าหากว่าใครนะครับที่อยากจะดูเรื่องถัดไปก็สามารถกดได้จากคลิปด้านข้างนี้ได้เช่นกันนะครับส่วนตัวผมเองครับเชนช่องชิลเววัวนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย